สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ สิบสามนะฮะเดือน เมเดือนพฤษภานะฮะ พฤษภา จริงๆนะเข้ากลางเดือนนะครับ มงคลนะครับในช่วงนี้ครับแต่บอกว่าวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีฮะใครที่ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เออเดี๋ยวบอกคลิปนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมนะครับ บางทีคุยยาวๆไปนะครับแล้วก็ลืมบอกเออวันนี้มีแนะนำคลิปอะไรบ้างนะครับ ก็นี่ครับ วันโกนวันพระนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะได้ฟังนะครับบางท่านคลิปนี้แล้วนะฮะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังฮะก็ลอง search เข้าไปดูก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ในมุมความเชื่อนะฮะใน ในใน playlist ผมนะฮะหรือคุณอาจจะพิมพ์เลยก็ได้ครับเนี่ยพิมพ์ตามนี้ครับทำไมวันโกนวันพระนะฮะ มันก็มักจะมีเรื่องแปลกๆนะครับเพื่อนเพื่อนเคยเจอไหม ผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า เออมันก็เป็นสถิติส่วนตัวนะฮะหรือส่วนตัวของคนรอบข้างคนรอบตัวแล้วก็จำนวนหลายท่านด้วยนะฮะ คือมักจะมี อารมณ์สวิงนะคืออันนี้คือโดยโดยทั่วไปนะฮะน่าจะมีอารมณ์ค่อนข้างสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะแล้วก็ มันมีบางคนแบบนอนไม่หลับก็มีนะฮะบางคนพระจะได้นอนไม่หลับทุกทีนะครับ ถ้าคนนอกเขาก็มองโอ้อุปทานหรือเปล่านะฮะแต่มันก็เป็นอะไรก็ได้นะแต่ว่ามักจะเกิดในช่วงวันโกนพระเหตุการณ์เหล่านี้บ่อยๆนะฮะ อารมณ์ร้อนนะหรืออารมณ์ดิ่งกันนะฮะแล้วก็ เรียกว่านอนไม่หลับบางคนปวดหัว บางคน มักเห็นหรือได้ยินเสียงหรือว่าเสียงแว่วๆเหมือนกับชีวิตไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่งคนเดียวเนี่ยแหละแต่รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับอีกอย่างคือเป็นช่วงที่ พร้อมจะบวกนะฮะคืออารมณ์แรงโอ้คำพูดแรงพูดไว แล้วก็คำพูดหนักนะครับอย่างนั้นมันก็จะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย นี่คือสิ่งที่มักจะเจอกันนะฮะ บางทีนะอืมเป็นคนพวก บางคนที่เขามีเซนส์เขาจะรู้สึกอะไรแปลกๆนะฮะบางคนฝัน มักจะฝันมันมีนะบางเพื่อนบางท่านที่เขา มักจะฝันแปลกๆแล้วฝันถึงเหตุการณ์ที่ ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ตื่นมานะครับในวันโกนพระก็จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเห็นภาพอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ยฮะในรถตกเขาอ่าแบบนี้นะ แล้วก็อยู่ๆมาสัปดาห์นั้นก็มีข่าวดีเฉยเลยนะฮะหรือเออเห็นภาพนะครับ เรือจมอ่าอยู่ๆก็มาเล่าให้ฟังแล้วภายในสัปดาห์นั้นก็เออก็มีนะฮะคือมันก็มีบางคนที่มันมักจะเหมือนกับเซนส์มันเปิดยังไงสักต่างอย่างสักอย่างนะครับ มันมักจะเจอกันในช่วงวันโกนพระนะฮะแต่หลักๆเลยก็เราก็วันโกนพระก็ทำบุญเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็เออทำบุญนะฮะสร้างกุศลทำดีๆคิดดีพูดดีทำดีนะฮะตามปกติวิสัยเลยแต่ว่าอาจจะเน้นๆพิเศษหน่อยคือพยายามอย่าอารมณ์ร้อน หนักแน่นเลี่ยงการทะเลาะ แล้วก็พยายามสงบ คำพูดวาจาดีๆนะครับในวันโกนพระซึ่งวันนี้วันจันทร์นะฮะพรุ่งนี้วันโกนนะครับ วันอังคารวันโกนแล้วก็วันพุธนะครับเป็นวันพระนะครับโอเคนะ มาดูเลขราศีมงคลครับมีดังนี้บ้างนะฮะ เลขแรกนะครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือ เลขศูนย์นะครับ เริ่มที่ศูนย์นะฮะเลขต่อมาครับ ที่ใช้ได้ดีพิเศษคือ เลขเจ็ดนะครับเลขต่อมาคือเลขสามเลขสุดท้ายคือเลขสองนะฮะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลขหนึ่งนะฮะส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกคือสีขาวครับสีต่อมาคือสีเขียวสีต่อมาคือสีน้ำเงิน สีสุดท้ายนะครับคือสีส้มส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีแดงนะครับสีเดียว ซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้ซ้ายนะครับฝั่งซ้ายด้านซ้าย ล็อกซ้ายนะครับอะไรที่ ซ้ายๆไว้นะครับนี่คือ จุดที่เด่นที่สุดนะครับโอเคนะฮะแต่บอกก่อนนะฮะว่า ผมก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะครับเพราะว่าต้องพูดบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเพื่อนใหม่เข้ามานะฮะใครที่เป็นฟังอยู่แล้วก็โอเคก็ฟังไปก่อนนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามานะครับมาสอบถามนะฮะแล้วผมก็ตอบบ้างหรือก็บางทีก็ไม่ได้ตอบนะครับก็บอกว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะฮะคือเบรกดูดวงมาสักยาวๆแล้วนะฮะ ก็ ทำแต่ช่องอย่างเดียวนะครับ คุณก็จะเห็นผมใน YouTube นะครับอ่าหรือว่าใน TikTok นะครับหรือหลายๆที่นะฮะเออแต่บางทีมันมีนะ มีเพื่อนๆส่งมาให้นะครับคือเป็นเสียงผมนะฮะ แต่เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้นะฮะของใครก็ไม่รู้นะฮะคือเขาก็เอา เอ่อมาก๊อปเสียงเราไปนะฮะแล้วก็เอาไปเป็นภาพวิวธรรมชาตินะครับหรือเป็นภาพวัดภาพโบสถ์หรือภาพดวงอะไรก็ตามนะครับ ก็บอกว่า ถ้าทำคลิปนะฮะผมก็จะมีหน้าและเสียงเป็นหลักนะฮะแต่แบบเสียงอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีหน้าส่วนใหญ่จะไม่ใช่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับก็ได้รู้กันนะ เออช่วงนี้คนแต่ว่ามีเพื่อนๆก็จำเสียงได้ ก็ส่งมาว่าเออจำเสียงได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ช่องของตัวช่องของเราเนาะโอเคนะฮะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ครับในช่วงนี้นะฮะ ดาวเด่นนะช่วงนี้ดาวบนท้องฟ้านะครับ เพราะว่าเด่นหมายถึงมีดาวหลายดวงให้คุณ ให้คุณก็เหมือนกับส่งพลังให้เราทำอะไรก็ตามจากนี้ไปนะครับอยู่ช่วงอย่างน้อยก็เนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ โอกาสสำเร็จมันจะมีสูงหลายราศีเลย นี่ผมดูหลายราศีนะฮะในช่วงเดือนนี้เออว่าไปนะครับเห็นแล้วว่าดาวเด่นๆไม่ว่าเป็นการคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะครับ การทำอะไรก็ตาม ถ้าเราพร้อม คุณทำในสัปดาห์นี้ ได้อยู่นะครับนี่คือจุดเด่น ก็จะยื่นหนังสือยื่นเอกสารยื่นวีซ่าหรือ จะเซ็นสัญญานะครับหรือบางทีอาจจะเดินทางนะฮะก็ปลอดภัยนะครับแปลว่าทำอะไรก็ตามนะครับในช่วง สัปดาห์นี้ แนวโน้มหลายราศี มีเกณฑ์สำเร็จนะครับอันนี้ผมพูดคร่าวๆกว้างๆให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังมี ดวงรายวันที่เราดูนะฮะนั่นก็รายวันยังมีเรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในสัปดาห์ต่างๆเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ครับเพราะว่าแต่ละสัปดาห์ผมก็จะลง เนี่ยนะฮะประมาณนี้แหละวันอาทิตย์หรือวันจันทร์แบบนี้นะฮะก็เรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษก็หมายถึง ดวงว่าสัปดาห์นี้อะไรที่คุณต้องคอยดูเป็นพิเศษนะบางทีเราไม่ได้ดูหรือว่ามองข้ามไปแต่ดวงมันเป็นแบบนี้นะครับหรือกำลังจะมีปัญหาเหมือนไฟหรือว่าปวกมดมอดมันกำลังจะขึ้นจุดเนี้ยคุณก็ได้หันมาดูหน่อยนะฮะแปลว่าเพื่อนๆก็ดูได้ครับแต่ละสัปดาห์ก็จะมี เรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ผมก็จะดูอะไรที่คุณอาจจะมองข้ามได้โอเคนะครับ นี่แหละแล้วก็ ระยะนี้นะครับ เรียกว่ามุมดาวนะครับในเรื่องของดาวพฤหัสเขาย้ายนะฮะ หลายคนก็เริ่มเริ่มดีแต่หลายคนผมต้องบอกนะครับว่าดาวใหญ่ย้ายเนี่ย บางทีมันจะมีสามช่วงของความเปลี่ยนแปลงนะครับ สามช่วงนะฮะเราก็แบ่งหาร หารเป็นหารสามได้เลยนะบางคนดาวพฤหัสย้ายปุ๊บชีวิตเปลี่ยนนะครับ ภายในสี่เดือนแรกเลยก็มีนะฮะ ดาวพฤหัสย้ายสามสิบเมษายนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยไม่เกินสิงหาชีวิตหลายคนเปลี่ยนนะครับดาวพฤหัสไปกระตุ้นนะฮะในช่วงแรกของหลายๆราศี แล้วก็ช่วงที่สองนะฮะก็คือเรียกว่าตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเออกลายเป็นไอ้สี่เดือนสุดท้ายเนี่ยเพิ่งเห็นผลของความดาวของดาวพฤหัสย้ายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ เรียกว่าสี่เดือน ถัดไปนะครับก็คือตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาของปีหกแปดปีหน้าบางคนไปนู่นนะฮะเปลี่ยนแปลงช่วง ต้นปีหน้านะครับแปลว่ามันยังเจออิทธิพลของดาวพฤหัสย้ายฉะนั้น อย่าใจร้อนนะฮะดวงชะตาแต่ละคนมันมีเงื่อนไขเงื่อนกลที่มันซับซ้อนแตกต่างกัน ซึ่งมันเป็นราศีเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าดาวหรือดวงคนเกิดวันเดือนปีเวลาแตกต่างกันถูกไหมฮะฉะนั้นพอผูกดวงขึ้นมานะครับหรือว่าตั้งดวงคำนวณดวงขึ้นมาแล้ว บางคนดวงแบบเนี้ยดาวพฤหัส จะให้คุณไวไปพิเศษเนี่ยก็ไม่เกินสี่เดือนอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนแฟนหรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนเปลี่ยนเรื่องของมีธุรกิจธุรกรรมใหม่ๆนะครับ คือแบบนี้ก็มีนะฮะ หรือว่าบางคนนะฮะไปอยู่แถวหลังนะฮะคือ อยู่ขบวนสุดท้ายนะครับไปเปลี่ยนนู่นนะฮะ ต้นปีก็มีนะครับนี่ฮะคือจุดที่อยากให้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสมันไม่ใช่ว่า พอย้ายปุ๊บทุกคนต้องเปลี่ยนพร้อมกันหมดภายในเดือนนั้นนะฮะ มันอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะครับ บางทีมันก็ต้องมาดูรายคนถูกไหมเออของ ผมหรือว่าของหนูของฉันอะไรนะฮะ จะเปลี่ยนในช่วงเดือนไหนหรือว่าช่วงแรกช่วงกลางหรือช่วงหลังนะครับมันก็ดูได้นะครับแต่ก็เล่าให้ฟังก่อนนะแปลว่า เดี๋ยวเราก็เจอเองนะฮะจะเปลี่ยนเงินงานความรักหรือสุขภาพร่างกายครับจากแย่อยู่ก็ดีขึ้นก็มี หรือจากดีขึ้นดีๆอยู่อยู่ก็โทรมเลยก็มีนะฮะ นี่ครับดาวพฤหัสมันมีให้คุณให้โทษ แตกต่างกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคจบแล้วครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากนะฮะมีน้ำใจมาทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับเข้ามาเป็น Membership ของเรานะครับ ให้มันเข้มแข็งขึ้นนะฮะมันก็มีกำลังใจนะฮะมีสมาชิกเยอะ พอเห็น หรือว่าจำนวนคนเข้ามาเออก็มีกำลังใจเยอะกันนะว่าไปนะฮะ ทำ จัดรายการแบบนี้นะฮะ พอเห็นตัวเลขคนเข้ามาคนเออรู้สึกมันมันมีขวัญกำลังใจนะเหมือนกับเวลาที่เราขึ้นเวทีนะครับสมมติเราร้องเพลงครับมีคนดูห้าคนนะฮะกับคนดูเต็มฮอลล์เนี่ยโอ้โหมันอลังการมันพูดสนุกนะฮะมันดีนะฮะฉะนั้น พอเห็นตัวเลขเข้ามาเยอะ รู้สึกดีกันนะครับโอเคฮะต่อไปแล้วครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษครับราศีพฤษภและราศีเมถุนห้าเริ่มที่ราศีเมษครับ วันนี้ราศีเมษเป็นวันที่ดาวพระจันทร์นะฮะเขาย้ายตอนประมาณสักบ่ายสองเศษๆนะครับ โคจรไปเกษตราธิบดีครับโคจรเด่น มันก็จะมีเรื่องดีๆแต่เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องของการงานครับ วันนี้ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเป็นดาวที่เด่นนะฮะดาวให้คุณโคจรทับคนราศีเมษ หนึ่งงานคืบหน้าก้าวหน้าการเจรจาต่อรองสำเร็จ สองทำงานนอกสถานที่หรือจะมีการเดินทางทำอะไรก็ตามครับติดติดจะว่าติดติดขัดขัดเล็กน้อยแต่เดี๋ยวก็จะมีวิธีทางแก้ทางออก ทันเวลานะครับสามนะครับวันนี้เรื่องของดาวพุธคือการเจรจานะครับหรือแม้แต่การสื่อสารการลงมือนะฮะหรือจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญ ทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับถือว่าเป็นวันที่ดี ดาวดีมันเด่นนะครับถ้ามีปัญหาซึ่งมีแน่นอนครับ จะแก้ปัญหาได้ไวเป็นพิเศษนะครับ ให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงดาวอังคารกับดาวประจำตัว ช่วงนี้ ยังโคจรอยู่คู่กับดาวราหูราหูนี่มันเป็น ดาวแห่งความอยากนะครับดาวแห่ง กิเลสนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของอยากทำนู่นอยากทำนี่นะครับแต่ความอยากไม่ได้อะไรที่มันเสียหายนะบางทีเราก็ อยากได้ตังค์ไวหน่อยเราอยากจะมีความคืบหน้าในเรื่องงานได้เร็วขึ้นกว่านี้ เราอยากจะซื้อของสำคัญให้กับตัวเองหรือให้กับคนที่รัก เราอยากจะให้งานนะฮะมันสำเร็จลุล่วงแล้วก็มีงานใหม่ๆหรือมีจ็อบหรือว่ามีเงินพิเศษเข้ามาคือช่วงนี้อารมณ์มันจะมีความกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับใช้พลังตัวนี้แหละ ในการหาตังค์ ในการทำงานให้สำเร็จ ในการทำเป้าหมายที่ให้มันให้มันบรรลุลุล่วงได้ดูดีนะครับแปลว่าเป้าหมายใดที่ช่วงนี้กำลังทำอยู่ครับ คุณรีบทำนะฮะ จังหวะดาวมันได้พลังมันมี แล้วก็เรียกว่าไอเดียนะครับมันก็ยังแจ่มแจ่มชัดอยู่ แปลว่ากิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ก็ได้อย่างใจที่เราต้องการ เรื่องเงินนะฮะก็โอกาสหมุนเงินทันสำเร็จแล้วก็มีเรื่องของถ้าใครครับระยะนี้นะ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาครับไปซื้อขายและเปลี่ยนสำเร็จนะครับฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของเงินทอง ช่วงนี้ มีข่าวดีครับมีโอกาสที่ซื้อของที่ถูกใจ ค้าขายเด่น ทำอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ้าสมมติว่าขายนะฮะก็โอเคได้กำไรหรือซื้อก็ได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจนะครับก็ถือโอเคนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราดูนะครับระยะเนี้ยเงินงานผ่านแล้วนะฮะ อุปสรรคมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นรายจ่ายของบ้านและครอบครัวนะครับหลักๆเลยนะครับแล้วก็ ระวังนิดนึงฮะว่าไปสัปดาห์นี้มันจะมีถูกโยนงานปูปรับฉับพลัน งานที่คาดไม่ถึงงานที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะช่วงนี้จะเจอแบบนี้นะฮะซึ่ง ก็ยังดูว่าเราก็ยังแก้ปัญหาได้นะครับ เงินกับงานวันนี้ดีในระดับที่ค่อนข้างพอใจ อุปสรรคมีตามปกติที่เราต้องแก้ไขหรือว่าที่เราต้องเจออยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารับมือได้เป็นเรื่องเก่าๆถ้าปัญหาปัญหาเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย เพียงแต่ว่ารำคาญคนหน่อย ช่วงนี้รำคาญคนเซ้าซี้รำคาญคนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับ คนที่โสดนี่ดวงดี ดีในรูปแบบใดบ้างครับช่วงนี้ดีในรูปแบบของคนที่เราคุยด้วย หรือว่าแบบเรารู้สึกดีด้วยกับใครนะฮะ เขาจะคุยดีขึ้นกว่าเดิม มันจะมีเหตุให้สนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ ดีไหมก็ดีเนาะเพราะว่า เออคุยแล้วสบายใจขึ้นอะไรนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็ยังพอจะโอเคนะ สมมติว่าเราแบบ มีแฟนแล้วอยากให้แฟนทำอะไรให้ฮะบางทีช่วงนี้แฟนก็อาจจะแฟนเรานะครับไม่ใช่แฟนเขาแฟนเราอาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะฮะกับภารกิจอะไรสักอย่างหน่อยครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะไม่ค่อยมีเวลาให้เราไม่เป็นไรครับยังดูว่าเขายังพอช่วยเหลือในเรื่องที่เราจำเป็นหรือต้องการได้นะครับ สุขภาพร่างกายครับ ช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคันตามเนื้อตัวนะฮะแล้วก็ง่วงเหงาหานอนนะครับช่วงนี้เหมือนกับว่านอนไม่พอหรือนอนดึกอยู่ใช้ร่างกายเยอะ มันก็จะดูเพลียๆหน่อยนะครับฉะนั้นดูดูแลเรื่องของการพักผ่อนเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของการเป็นหวัดหรือเป็นไข้ครับท่านนี้ในวัยสวครับมีเรื่องของการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับหรือออฟฟิศซินโดรมเหมือนกับปืนเนื้อไม่ตัวไม่ค่อยสบายสบายตัวระวังไมเกรนนะครับต่อมาชาวราศี พฤษภนะฮะ กิจกรรมของราศีพฤษภเขานี่เป็นวันที่ มันมีข่าวดีสมมติว่าเราแบบตั้งใจอยากทำอะไรพิเศษนะครับถ้าใครที่แบบมีอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนอะไรที่เราตั้งใจนะครับวันนี้มันจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่จะแก้ปัญหาได้เพียงแต่ว่าถ้าเราดูว่า ถ้าเรารอให้งานที่มันทำที่เราทำอยู่นะฮะที่มีปัญหาเนี่ย มันให้เสร็จเลยในวันเดียวบางทีมันยากก็เลยมองว่าอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆนะฮะทำไปก่อนได้ทำไปนะครับจังหวะดาวคนราศีพฤษภคือดาวประจำตัวของเราคือดาว พระศุกร์นะฮะ ดาวพระศุกร์เหมือนในหนังดาวพระศุกร์นะครับ จริงๆดาวพระศุกร์เป็นคนที่ใจอ่อนนะฮะแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามักจะโดนกระทำเออเหมือนกันเลยนะฮะดาวศุกร์คือดาวพระศุกร์ดาวประจำตัว โดนกระทำนะครับคือคนเอาเปรียบบ่อยแล้วก็คนไม่ค่อยเกรงใจ แต่แล้วก็จิตใจดีนะฮะแล้วก็ไม่ไปอาฆาตแค้นใครด้วยนะฮะเหมือนในหนังเลยครับฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ระวังหน่อยแล้วกัน คือจะสื่อถึงช่วงนี้ระวังคนเอาเปรียบ คนหาเรื่องคนพูดจาไม่ดีใส่เรานะฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่า อาจจะมีอะไรที่แบบ ทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราแบบเหนื่อยใจอยู่บ้างครับเล็กน้อยแต่ว่ามีปัญหาฉะนั้นมาพอเรามาดูเรื่องงานนะครับ ช่วงนี้ อย่าแคร์ใครมากเกินนะครับแคร์ได้แต่อย่าแคร์ใครมากเกิน บางทีคนนั้นก็เอาอย่างคนนี้ก็อย่างแล้วก็คนนู้นก็ต้องให้เราต้องการให้เราทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง อย่าไปสนองความต้องการทุกคนนะฮะไม่มีใครที่ทำให้ทุกคนมีความสุขทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเอาตัวเองก่อนนะครับช่วงนี้ระวังคนทำให้เราเดือดร้อนทำให้เราเหนื่อยใจ ทำให้เราไม่สบายใจหรือพูดให้เราเสียกำลังใจนะครับฉะนั้นเนี่ยคือ จุดที่ต้องเตือนไว้นะฮะแต่เรื่องงานนี่เป็นไรครับคุณทำงานได้ตามปกตินะฮะผลงานถือว่าน่าพอใจมีงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันเดี๋ยวเดี๋ยวก็เคลียร์ได้อันนี้ผมไม่ค่อยห่วงก็ห่วงเรื่องจิตใจ ห่วงเรื่องสิ่งที่มากระทบนะครับทำให้เราเหนื่อยท้อล้าอะไรอยู่บ้างนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังนะครับต่อมาเรื่องของแต่ว่าการเงินถือว่า ดีตรงที่มันถ้ามันติดขัดหรือว่ามีปัญหาครับมันจะมีทางแก้ทางออก นี่ผมมองว่าคุณพยายามเคลียร์ปัญหา ที่มันคลากระสังคาใจปัญหาอะไรที่ ช่วงนี้นะฮะ ที่มันประสบนะฮะรีบเคลียร์ให้จบถ้ามีงานคุณรีบเคลียร์งานให้ไวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานได้งานด่วนงานปุบปับฉับพลันนะครับ ไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านะฮะจะมีเรื่องยุ่งๆค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นอะไรที่มันรีบจบรีบเคลียร์รีบคืออย่าอย่า อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะฮะ คือสิทธิ์ในการที่จะมีเวลาเคลียร์มีเวลาจัดการมีเวลาที่อื่นเนี่ยทำให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะฮะก็ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเรามองลองนึกดูนะฮะ เรื่องของความรักนะครับ คนที่โสดได้ดวงดีเวลาคุยกับใครเขารู้สึกดีกับเรานะฮะ คนราศีพฤษภเป็นคนที่จริงใจนะครับ ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ถ้าชอบใครนะฮะก็คุยตรงไปตรงมาได้หรืออย่างนั้นก็ค่อยๆเข้าใกล้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนความรักเด่นนะครับช่วงนี้ พอจะพึ่งพาใส่ได้เห็นว่าช่วงนี้นะฮะดวงดาวของแฟนแล้วครับจะดูยุ่งๆหน่อยเพราะว่า ดาวอังคารคือดาวประจำตัวแฟนโคจรเจอดาวราหู ราหูจริงๆมันเป็นดาวแห่งการเดินทางนะ ดาวแห่งการที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะฮะมันเป็นธาตุลม ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้าง หรือได้คุยทางโซเชียล หรือทำอะไรที่ช่วงนี้เขาอาจจะ เราอยู่ที่นึงเขาอยู่ที่นึงหรือว่าช่วงนี้เวลาที่เจอเวลาที่แบบว่างมันไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไปซีเรียสแค่บ้างฮะก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เป็นแบบไหน แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ใช้โซเชียลเกิดประโยชน์ สุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวท้องผูกท้องเสียฮะแล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนั่นในไวโซครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับระวังร่างกายเป็นพิเศษนะฮะ โอเคครับต่อมาชาวราศี เมถุนกิจกรรม คนราศีเมถุนครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะถ้าเรา ตั้งใจอยากทำอะไร เป็นพิเศษ ทำได้นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะฮะดาวพุธนี่มันถูกชะตากับดาวอาทิตย์ซึ่งมันก็เจอดาวอาทิตย์ในวันนี้ดาวพุธถูกชะตากับดาวศุกร์วันนี้ก็เจอดาวศุกร์แปลว่าวันนี้มีคนช่วยเหลือ มีทางแก้ทางออกในสิ่งที่คุณเผชิญอยู่การเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จ การทำอะไรสำคัญสำคัญนะครับมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวล ไม่สบายใจนะฮะหรือว่าวิตกกังวลสิ่งใดก็ตามนะฮะก็ต้องบอกว่ามันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอนะครับ นี่ถึงนึกถึงนะฮะในช่วงนี้ครับคนราศีเมถุนครับช่วงนี้ดาวการงานมันเด่นฮะเจรจาต่อรองสำเร็จการเคลียร์งานทุกอย่างโอเคถือว่าน่าพอใจแต่ว่าการเงินช่วงนี้ดาวประจำตัวของดาวการเงินคือดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์คือดาวการเงินโคจรเกษตราธิบดีประมาณ บ่ายสองเศษๆนะครับเป็นต้นไปแปลว่ามันจะมีเรื่องดีๆเรื่องเงินทองหรือมีข่าวดี บางที ข่าวดีคือการได้ซื้อของที่ถูกใจก็ได้ หรือแก้ปัญหาการเงินเสร็จก็ได้ หรือมีไอเดียในการที่จะแก้ปัญหาการเงินก็ได้คือมันมีสัญญาณ บวกนะครับไม่ใช่ว่า ดวงการเงินดีคือเงินต้อง ได้วันนั้นเพียงแต่ว่า มันมีช่องทางการหาเงินหรือ ใช้ใช้หนี้สิน หรือจะซื้อของสำคัญนะฮะแปลว่ามันมีเรื่องดีๆไม่ซื้อก็ขาย การบริหารการเงินถือว่าน่าพอใจนะครับทวงหนี้สินอะไรผ่อนผ่อนผันผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินพอได้อยู่นะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะระยะนี้ คนที่โสดนะครับ บางทีมันก็ ยากหน่อยนะครับสำหรับคนราศีเมถุนที่แบบโสดแล้ว หรือว่าว่างนานๆจริงๆนะคนราศีเมถุนเป็นคนราศีที่ ไม่ค่อยจะ ว่างหรือว่าถ้านี่คือโสดได้ไม่นานนะฮะดังนั้นถ้าคนราศีเมถุนถ้าโสดอยู่ครับช่วงนี้ ก็จะบอกว่ามันก็จะมีคนเข้ามานะครับเข้ามาใกล้ชิดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามานะฮะ แล้วก็การติดต่อเจรจาต่อรองผมพูดถึงนะฮะโดยช่วงนี้ถ้าจะเป็นต้องคุยอะไรกับใครเรื่องผลประโยชน์หรือแม้แต่เรื่องความรักนะฮะ ช่วงนี้คุยได้เสน่ห์แรงอย่างนั้นพอเสน่ห์แรงเนี่ยเวลาคุยแล้วมันจะมีความคืบหน้า คุยแล้วมันสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับก็โอเค สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังความดันไมเกรนแล้วก็เจ็บคอครับแล้วก็กรดไหลย้อน safe safe ร่างกายนะครับทีนี้มาดูนิดนึงฮะดูเรื่องของการงานครับผมเตือนนิดนึงครับดูดวงการงานเนี่ยระยะนี้ระวังคนจับผิด ระวังทำงานแล้วหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ดาวอังคารกับดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งการงานคือมันมีเก่าไปใหม่มาคืองานเข้ามาต่อเนื่อง งานหนึ่งจบงานหนึ่งใหม่ต่อฉะนั้นคุณรีบเคลียร์งานให้ไวนะ เห็นว่าเงอเดี๋ยวงานนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูจะโล่งๆว่างๆไม่ครับ เมื่อไหร่ที่คิดปุ๊บงานเข้าทันทีนะฮะต่อเนื่องเลยนะครับมันกลายเป็นโอ้ไม่ว่างฮะนะครับฉะนั้นช่วงนี้รีบเคลียร์งานนะฮะหรือเงินให้เสร็จให้ไวถ้ามีปัญหาก็รีบเคลียร์ให้จบให้ไวนะครับ ต่อมาฮะชาวราศีเมษ เสน่ห์เมษเสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้นสีเข้มๆหรือใช้สีมงคลนะฮะก็ได้เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลกันนะครับ เรื่องของ ใบหน้า วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ หน้าตาร่าเริงแจ่มใสไว้ดีที่สุด จังหวะดาวช่วงนี้ฮะถ้าเราดูถึงนะครับใครที่แบบมีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจ ถึงจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกครอบครัวช่วยเหลือหรือมีข่าวดีเรื่องของบ้านและครอบครัวและ คนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนหรือคนที่ เรารักเคารพและศรัทธานะครับ ท่านจะช่วยเหลือเราได้นะฮะแปลว่าเราไม่ได้ยืนเดียวดายกลางแดดหรือกลางสายฝนแน่นอนมันจะพอมีกองหลังหรือคนที่คอยผลักดันคนที่คอยช่วยเหลือหรือให้กำลังใจนะครับอยู่ข้างๆเราอยู่หรืออยู่ข้างหลังเราอยู่ หรืออยู่นู้นเนี่ยนะฮะอยู่มุมไหนสักมุมหนึ่งแล้วกันนะฮะคอยส่งพลังงานบวกให้เราอยู่นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะจริงๆก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องอยู่ข้างๆกันตลอดไปบางที เขาอาจจะอยู่ไหนสักที่หนึ่งครับที่ส่งพลังให้เราได้นะฮะนี่ครับนี่คือสิ่งที่ บอกว่าโอเคงานลุยเต็มที่ได้พลังใจมีไอเดียมาถ้ามันเดือดร้อนหรือว่ามีเรื่องอะไรที่จำเป็นจะวานให้ใครช่วยเหลือก็โอเคคุยได้นะครับ จังหวะดาวอีกอย่างนะระยะนี้คือ สมมุติว่าเรา ช่วงนี้ครับจะเดินทางไปไหนช่วงนี้เผื่อเวลานะฮะควรเผื่อเวลานิดนิดนึงนะครับแต่เด่นก็เรื่องของการพูดคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาในช่วงนี้นะฮะอย่านอนหลับทับสิทธิ์ ทำอะไรที่อยากทำทำได้ครับจังหวะดาวมันเด่น มันมีอุปสรรคตามปกติเดี๋ยวจะแก้ปัญหาได้ตาม ฝีมือเรานะครับ ต่อมาคนราศีพฤษภครับเสน่ห์พฤษภเสื้อผ้าทูโทนสองสีโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลายิ้มแย้มแจ่มใส ร่างกาย เรียกว่ากลิ่นหอมนะฮะกิจกรรมต่างๆครับวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะครับไม่สบายใจนะฮะหรือว่ามีเรื่องวิตกสิ่งใดก็ตามนะครับมันก็จะมีตัวช่วย มีทางออกของปัญหาเสมอ ระยะนี้ถ้าเรา เหนื่อยท้อล้าหรือไม่สบายใจนะครับหรือมีความทุกข์อะไรก็ตามนะครับนี่ผมมองว่าเดี๋ยวจะมีคนที่เคยช่วยเหลือเราจะมาช่วยเหลือเราเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นคุณลุยเต็มที่เลยเรื่องงานเรื่องอะไรที่เราต้องทำตามภารกิจต่างๆนานาเพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีอะไรที่เข้ามาทำให้ปัญหามันจบลงด้วยโดยไวนะฮะโอเคแหละนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะฮะเรื่องของเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้า ช่วงนี้เน้น เรียบง่ายดูสบายๆนะครับไม่ต้องแบบอลังการเยอะนะฮะแต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าดูสว่างสดใสหรือดูอบอุ่นก็ได้กิจกรรมต่างๆครับวันนี้เป็นวันที่ดี ถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจทุกข์วิตกหรือว่ามีเรื่องแบบเหนื่อยอะไรกันนะฮะช่วงนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า มันเหมือนเจออะไรหลายเรื่องหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวอังคารกับดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งกัมมะดาวคนนี้มันมักจะสร้างปัญหาหรือปล่อย ปัญหามาให้เราจัดการอยู่ตลอดหรือมาเร่งงานเราตลอดนะครับ เดี๋ยวงานเรื่องงานจบเรื่องคนมาเรื่องคนจบเรื่องของเงินมาคืออะไรก็ไม่รู้ครับมาให้ได้ขาดสายจะได้แต่ว่าอย่าไปใส่ใจ ดวงช่วงนี้การเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จดวงผู้ใหญ่ยังเมตตาการแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปแก้ได้ช่วงนี้นะครับไม่ต้องกลัวอะไรปัญหาอะไรเข้ามาเดี๋ยวใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวแก้ได้นะครับ ระวังคนใส่ร้ายใส่ความหรือจับผิดนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบไปแล้วก็เด่นเรื่องเงิน ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองนะครับมีเกณฑ์สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะ ท่านที่ฟังรุ่งขึ้นนะฮะคิดสิ่งใด ทำสิ่งใดหวังสิ่งใด ก็ให้สำเร็จนะฮะเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อในช่วงวันนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีนะฮะสวัสดีครับ